สวัสดีครับอ่านะครับ มื้อนี้เราได้อันนี้มา เค้ก ลิตเติ้ลซีนะครับ เป็นเค้กที่เป็นกระแสแฮงอยู่อุบลนะครับ อยู่อุบล คือมีคนไปเข้าคิวจั่งซี้ มีคนไปกางมุ้งนำนะครับ ตอนตอนนี้ได้มาเป็นรสเอ่อ น่าสิเป็นบ่แน่ใจเด้อครับ <laughs> เพิ่นซื้อมาฝากนะครับ เพิ่นให้คนหิ้วมาอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นเอามาฝากอยู่บ้านนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณเจ้หลายๆนะครับ อ่า มาเบิ่งว่า โตข้างในเป็นจั่งใดนะครับ โอ้ เหมือนสิเย็นเย็น เย็นเย็นๆนิดนึง อ่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งเลย นะครับ เป็นใส่ครีมเย็นๆ อื้อหือ อืม โอ้โห นะครับ สุดยอดครับ <laughs> สิเป็นเย็นๆ นุ่มๆ หวานๆ มากนะครับ มีนัวๆหน่อยหนึ่ง นี่ต้องให้ เอ่อ ให้เขาให้คนหิ้วหิ้วให้นะครับ โต๊ะขนมนี่ห้าชิ้น ห้าชิ้นนี่สิร้อยหนึ่ง แต่ค่าหิ้วนี่สามสิบบาทนะครับ เป็นกระแสแฮงนะครับ เห็นว่า เห็นว่าเพิ่น เข้าคิวกันออกมาฮอดลานจอดรถนะครับ ขนมย้อนขนมตัวนี้นะครับ โอ้ แต่ว่าก็ รสชาติ อืม ก็แซ่บเลยแหละครับ มันจะมีเย็นๆจั่งใดเนาะครับ ก็ ถ้าถามว่า สมกับที่เขาไปถ่าสองสามร้อยคิวบ่ ก็สมนะครับ ปกติมันสิยี่สิบห้าบาท เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะกินอีกอันหนึ่งนะครับ เท่าที่เห็นมันมีช็อกโกแลตนำนะครับ แต่ว่า มื้อนี้ได้รสนี้มาเป็นครีมครีมนะครับ นะครับ อ่ะเอาอีกจักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวที่เหลือสามอันก็สิฝากนะครับ คนอยู่บ้าน ขอบคุณ ขอบคุณเจอีกเทื่อนึงนะครับ ไปถาเอาอยู่ปากทางเข้าบ้านเกือบสามสิบนาที <laughs> ครับ แซ่บสิสมถ่ายอีหลีครับ บางคนรับหิ้วนั่นเทื่อละสามสิบสี่สิบถุงนะครับบักใหญ่ เบิดแล้วครับสองก้อน แซ่บของเขาอีหลี <laughs> สมที่เขาไปถ่ายอีหลีครับ บ่แน่ใจเด้อครับตัวนี้ ตอนแรกได้ยินว่าก้อนละยี่สิบห้านะครับ เพิ่นว่าเปิดบูธอยู่เซ็นทรัล ตอนนี้เหลือก้อนละยี่สิบ ก็ถือว่าแซ่บดีครับแซ่บนะครับ มันเป็นกระแสนำนะครับ เพราะว่าอยู่ตาม Facebook เนี่ยลองแล้วเด้อลองแล้วเด้อนะครับ ผู้ใดได้ลองอ่ะ ก็ถือว่าสุดยอดครับ แซ่บดี ครับผม สวัสดีครับ